สวัสดีครับ
ต้องขี้หูขี้ตาเขา
FC หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับ
ข่อยแม่
มื้อนี้ว่าชวนพี่น้องกินข้าวปลาน้ำกันเด้อครับพักเที่ยงอยู่หน้างานพี่น้อง เก็บหมากอยู่ตอนครับนี่ครับกำลังหาผ้าเขาครับ
ปั้น
พ่อกับแม่กำลังหาผ้าเขาผ้ากันลงทางไปทั่วทีบทั่วแดนพุ่นนะ
ปั้นหนึ่ง
นี่ครับตะเล็กทักทายแฟนครับเฮา
รอบเที่ยงรอบบ่าย
ได้ยังกินครับ ยาย
ทอดเนี่ยครับ
เอ้ยนี่พี่น้องกินข้าวปลาเด้อพี่น้องโอ้ยพักเที่ยงพุ่นนะเก็บหมากอยู่ต้น อัน
เหนียวก็มีนี่
ได้หลายบ่
เก็บแขว
เราปวดแขวพี่น้องพี่เหลือมทีมงานของหนุ่มแบงค์น้องปลาเข็งนี่แหละครับ
มามามากินข้าว
นี่ครับ
กินข้าว
กินข้าวครับกินข้าว
พี่ข้าวเหนียว
เอิ้นพี่น้องเขากินข้าวเนี่ย
มากินข้าวน้ำกันไหม
คนใหม่พญานิคมอุตสาหกรรม
เด็กไหมเด็กไหม
นี่ครับ
ศูนย์เด็กเหนือ
ผ้ากันนั้นผ้ากันทอดเนื้อหมูมาต้านรถครับ
นั่งกับค่อยให้
หมูแม่ครัวเพิ่นแต่งให้ก็เลยทอดใส่ห่อเขามานี่ครับ
ขามไปท้องคู่
นี่เด้อพี่น้องมักอยู่ต้น
สอดไปพุ่นมองเดี๋ยวเห็นรถทาง
นี่ครับ
การลงเลิง
เบิ่งบรรยากาศฝนก็ตกได้อพี่น้องมื้อนี่ นี่ครับเลยมานั่งกินอยู่ห่ม
ลงเด้อว่าเมียนี่ดี
ใส่อัน เขากลางจะถุงมันยังจังเป็นเงี้ย
นี่ครับ
ตั้งไว้กลางด้วยกลาง
บรรยากาศโอ้บ่แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะคือจังกันดำหน้าหัวตะขึ้นมาเนาะตะเล็กก็ว่าบ่ นี่ไหมเจ้าของหน้าเพิ่นมีเถียงหน้าให้
โอ้สิพานขามแล้วเป็นบ่นี่
อ้อมพุ่นแล้ว
ไปเรื่อยเลย
นี่พี่น้องมันก็ต้นก็ได้อยู่ดอกครับได้พ่อได้ไปขายให้เพิ่นอยู่ บรรยากาศ ผู้หินครับ
กากาสิกลับขึ้นมาเอานี่น้ำจังสิออกไปทีเดียว
ฝนตกพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้โอ้ลำบากลำบากครับ
บางหลังบัด
ลำบากแบบม่วนๆติ <laughs> นี่ครับ
มวนพี่น้องกินข้าวปลา คืออยู่บ้านเฮาหั่นละ
ดำหน้าหัวตะขึ้นมาพักเที่ยง
นี่แหละครับเพื่อนม่วนแบบเมื่อยๆ
เมื่อยบ่
เมื่อยมาเลยกับม่วนเลยครับ
เอายารักษาโรคเจ้าดิ
ยารักษาโรคโอ้ยาน้ำ
อย่านับที่กระจายเสียงห้องไหม หมอว่าอย่าขาดเด้อหมูเจ้า หมอบอกว่า
ก้อนอาหารกัน
นี่ครับ
ก็ข่อยบอกว่าข่อยยังว่าพุ่นอ่างยางดวงหน้าไปพุ่น
นี่เด้อนี่เด้อพี่น้องมองเก็บครับมองเก็บมากันอยู่ต้น เก็บอยู่น้ำเหลืองน้ำสนมจังซี่ครับ
ว่าสิกินเขาก็เลยพากันขึ้นมาตีนผู้ซื้อ
ลุงเหลิมบอกข่อยมีเลยเอาลุงหน่อย
ฝนกระลิ่น
อยู่ของเก่าอยู่เป็นจานเลิมอยู่พุ่นอยู่ของร่องของเก่าพุ่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์น้องปลาเค็งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจิขอตัวไปกินเขาวกันครับ
โอ้เขาว่ายางย่างไปทางเฮา ไปนะเด็ก เฮายางไปสามคนกับที่ก้มมือ
แต่เล็กเขายางประมาณจักโลแล้วนี่ยางเก็บมานี่เอา
นั่นหลงส่วนของว่างมัน
จากโลคือบ่
ประมาณ
ประมาณ5-6 โลไป
มาถึงมาถึง
บ่ถึงได้เนาะ
จากตีเรืองไม่ลีก็ประมาณ2 โลกว่านี่แหละ
ตะรถเฮาเลยดิ
ตะรถก็อยู่มัน3 โลกว่าเลย
ฮอดกูท่องเลยไปเปียฮอดกูท่องแล้วปันนี่
ประมาณ 3 กิโลกว่าแล้วยังพัน
สำนีเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตกินเขาวเด้อครับเด้อมากินน้ำกันครับ
แต่ยังเหรียญยังอีปองในดอก
แก้วบองกับทอดหมูพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับ
เก็บแถวกินเขาก็ได้เลย